มาดูกันว่าภาพที่เราสักเป็นแบบรายละเอียดเยอะๆอย่างเงี้ยพอตอนที่เราสักอ่ะเราจะสักยังไงเราจะทำยังไงเรามีวิธีการดูยังไงคืออย่างแรกพอตอนที่เราทำเส้นใช่ไหมให้เราแบ่งแยกเส้นออกมาก่อนคือ อันดับแรกเลยนะแบ่งแยกเส้นขนาดของเส้นก่อนพอตอนที่เราแบ่งขนาดของเส้นออกมาแล้วใช่ไหมว่าเส้นไหนมันใหญ่เส้นไหนมันเล็กมิติต่างๆอย่างเงี้ยพอตอนที่เราแบ่งออกมาเรียบร้อยแล้วอ่ะมันจะทำให้มันดูงานง่ายพอมันดูงานง่ายปุ๊บอะไอ้ส่วนรายละเอียดด้านในพวกนี้เราจะไปต่อได้ง่ายคือพอเราแบ่งภาพออกมาทั้งภาพเสร็จแล้วเราแบ่งในส่วนเส้นโครงสร้างหลักก็คือเส้นพวกแบบเส้นโค้งเส้นแขนเส้นหูตาตัวอะไรอย่างเงี้ยพอเราแบ่งออกมาเสร็จแล้วพวกเส้นด้านในอ่ะเราก็ค่อยๆแกะไปทีละมัดกล้ามเนื้อเนี่ยแกะไปทีละมัดแกะไปทีละมัดแกะไปทีละมัดพอตอนที่เราแกะไปแล้วได้สัก 2-3 มัดอย่างเงี้ยมัดต่อไปมันจะง่ายขึ้นเพราะว่าการดูอ่ะคือมันไม่ได้ดูแบบว่าภาพรวมอย่างเดียวนะมันจะต้องดูแบบเจาะทีละจุดเจาะทีละ